เน็ตหลุดเน็ตหลุด สวัสดีผู้ชมที่ ดูย้อนหลังด้วยนะครับ วันนี้นะครับผม น้ำก็เพิ่มระดับขึ้นมาหลุด ทีมงานก็ทำความสะอาดนะครับ ทำความสะอาดสถานที่นะครับ ที่เราลงสับปะรดนะครับ ตอนนี้ระดับน้ำ ถือว่า มาอย่างรวดเร็วเลยนะครับ มาอย่างรวดเร็วเลยนะครับ นี่นะครับ นี่คือ ระดับน้ำตรงที่สะพานนะครับ ตรงนี้อยู่ตรงสะพานนะครับ ไม่เหลือแล้วนะครับ ตรง ที่เราเคย ตรงที่เราเคยปลูกช้างใต้สะพานเคยเล่นกิจกรรมเลยเล่นอะไรต่างๆนะครับ ตรงนี้ ไม่เหลือนะครับ ไม่เหลือ เป็นบาดาลแล้วนะครับ ตอนนี้ นู่นนะครับผม บัวตองข้าวหมื่น นู่นไกลๆนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพัง คำหมื่นนะครับ อันนี้ทีมงานเราก็ทำความสะอาดนะครับทำความสะอาด น้ำก็กำลังจะเข้าไปที่บ้านของผมเองนะครับ เพิ่งจะเข้าไปนะครับ เดี๋ยวไปดู ฝั่งทาง บัวตองอยู่บ้างครับ นี่นะครับ น้ำเข้าไปแล้วนะครับผม น้ำจะเข้าไปถึงหน้าบ้านผมแล้วนะครับ น้ำมาตามตามคลองนี้นะครับ นี่นะครับ น้ำมานะครับ ตรงนี้ทางไปนี้จะไปถึงหน้าบ้านผมแล้วนะครับ เข้าไปแล้วนะครับ ทางนี้ปอง มาคลองนะครับ นะครับ เข้าไปแล้ว ไม่อีกไม่นานนะครับ ผมก็คงจะถึงหน้าบ้านผม ตอนนี้น้ำเพิ่มระดับขึ้นมา เรื่อยๆเลยนะครับ สวัสดียามเช้านะครับ ผมสวัสดีทุกท่านเลย กับบรรยากาศเย็นๆนะครับ ผมบรรยากาศเย็นๆบรรยากาศตอนนี้ สงสัยเริ่มจะเข้าหน้าหนาวแล้วนะครับ เริ่มจะเย็นเริ่มจะหนาวนะครับ ช่วงเช้า เราไปดูบัวตองกันนะครับ บัวตองกับข้ามหมื่นนะครับ อยู่ตรงนี้สองเชือกนะครับ เป็นหลักตอนกลางคืนนะครับ หลักตอนกลางคืน ตอนกลางวันเราก็จะเอาไปเข้าร่มที่สวนนะครับ ที่สวน นะครับ อาจจะสั่นนะครับ ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ ตอนนี้ระดับน้ำหมู่บ้านเราน่าเป็นห่วงเลยนะครับ ขึ้นมาอย่างรวดเร็ว นะครับ ขึ้นมาอย่างรวดเร็วเลยนะครับ ช้างสองเชือกนี้ อยู่ที่ปลอดภัยนะครับ สูงที่ตรงนี้สูงไม่สามารถ ท่วมได้ง่ายนะครับ นะครับ มาถึงคำหมื่นกับบัวตองแล้วนะครับ สองสาวของเรา อีกไม่นานเดี๋ยวคงก็จะพาเข้าไปที่สวนนะครับ เพราะว่าช่วงเช้า ตอนนี้แดดอ่อนๆนะครับ ให้เขา ได้สูดบรรยากาศเย็นๆนะครับ ให้ได้สูดบรรยากาศเย็นๆ ตอนเช้านะครับ แล้วเราก็จะพาเขาเข้าหลักนะครับ วันนี้ก็เป็นวันพระนะครับ วันพระ คำมื่น ใหญ่ครับจอเลยครับสาวเรา อ้วนใหญ่ครับจอเลยนะครับ อยู่ใกล้น้ำนะครับ อยู่ใกล้น้ำสองสาวนี่อยู่ใกล้น้ำเลยนะครับ ติดกับน้ำเลยนะครับ เดี๋ยวพาไปดูน้ำฝั่งนี้บ้างครับ ว่า ระดับอยู่ที่ระดับไหนแล้วนะครับแต่ตอนนี้สวนหญ้าของเรานะครับจะจะท่วมแล้ว น้ำขึ้นมาเร็วมากๆเลยนะครับ หลังจากที่ผมไลฟ์สดไปเมื่อวานนะครับเมื่อวานแล้ววันนี้ก็ ขึ้นมานะครับน้ำขึ้นมาดูครับ นี่ครับผมนี่ก็คือสวนหญ้าของผมเองนะครับ ตอนนี้ น้ำก็ท่วมไปแล้วครึ่งหนึ่งนะครับ ถือว่าขึ้นมาได้เร็วมากๆเลยนะครับ ระดับน้ำ ไม่มีท่าทีว่าจะลดเลยนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้เราอยู่บนถนนนะครับเราอยู่บนถนน บนถนนนี่ก็เป็น ระดับที่สูงนะครับ ก็สวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีทุกท่านสวัสดีอยู่กับ อยู่กับเราช่องพังคำหมื่นนะครับกับบรรยากาศ ช่วงเช้าๆนะครับผมบรรยากาศเย็นๆนะครับ ก็ วันนี้ก็พามาดูนะครับผมสถานการณ์น้ำแล้วก็หลักของพังคำหมื่นตอนกลางคืนนะครับ นี่นะครับหลัก เขาอยู่ตอนกลางคืนแบบนี้ครับผมด้านหลังก็จะเป็นศาลาประชาคมนะครับ ศาลาประชาคมที่เราทำการไลฟ์สดนะครับ อยู่ตรงนี้มีสองเชือกครับ ตอนนี้มีสองเชือกเพื่อนๆก็อยู่อีกนะครับ แดดออกสักครู่นะครับเราก็จะพาเขาไปเข้าร่มนะครับ ช่วงนี้ก็อยู่กันแบบนี้ก่อนนะครับ อีกไม่นานนะครับผมบ้านเราก็จะสำเร็จแล้ว ที่บ้านนะครับเพราะว่าเราก็กำลังเริ่มก่อสร้างพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้ก็จะเป็นฤกษ์ดียามดีนะครับ เรียนแม่แม่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม นะครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมก็จัดไลฟ์สดนะครับ ร่วมพิธีขึ้นบ้านใหม่นะครับ ขึ้นใหม่ยกเสาไม่ใช่พิธีขึ้นบ้านใหม่พิธียกเสา นะครับยกเสาบ้านนะครับเพื่อจะก่อสร้าง ในการ ทำบ้านลงทำโรงช้างให้ช้างสองเชือกนี้นะครับ ก็พรุ่งนี้นะครับผมพรุ่งนี้วันที่สิบห้านะครับ เรียนเชิญทุกท่านทุกคนนะครับ เข้ามาชมไลฟ์สดนะครับ ในพิธีการยกเสาบ้านนะครับ เพื่อจะก่อตั้งก่อสร้าง โรงช้างให้กับสองสาวนี้นะครับผม สำหรับวันนี้นะครับผมก็พาชมระดับน้ำ เล็กน้อยนะครับผมชมระดับน้ำเล็กน้อยแล้วก็มาดูสถานที่ตรงที่คำหมื่นแล้วก็บัวตองนอนกลางคืนนะครับ ก็ประมาณนี้ครับผมเป็นลานเป็นลานสนามกว้างมากๆเลยนะครับ ลมถ่ายที่นะครับ ลมถ่ายเทเย็นสบายยุงก็ไม่ค่อยเยอะนะครับไม่เหมือนอยู่ที่ป่านะครับ ตอนกลางคืนเราต้องเลือก หาสถานที่ที่ โล่งนะครับโล่งลมดี ช้างจะได้นอนหลับนะครับ จะได้นอนหลับยุง จะไม่เยอะ ก็สำหรับเรื่องนี้นะครับ ผมผมก็จะขอไลฟ์ ไม่เยอะไม่นานนะครับ เพราะว่า ผมต้องพาน้องช้างเข้าไปที่สวนนะครับ เพราะว่าช่วง นี้ก็เริ่มจะออกแล้วนะครับ พาน้องช้างไปที่สวนไปอยู่ที่ร่มไม้นะครับ ที่เคยอยู่นะครับ อย่าลืมนะครับผมอย่าลืมพรุ่งนี้ครับผมผมก็จะไลฟ์สดนะครับ ในพิธีการยกเสาเอกเสาโทนะครับ ยกเสาบ้าน เริ่มจะก่อสร้างครับผมเรียนทุกท่านนะครับ ผมมาร่วมพิธีนะครับ ยกเสาเอกเสาโทนะครับ ผมกับครอบครัวพังคำเหมือนได้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ขอลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ